1. การเลือกไว้ใจคนทุกคนเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่การที่ไม่ไว้ใจใครเลยนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่า 2. บางครั้งการไปพยายามอธิบายความจริงกับคนที่มีอคติ ก็เป็นสิ่งไร้ประโยชน์ เพราะเขาไม่ได้อยากฟังความจริงจากเรา แต่เขาเพียงอยากฟังสิ่งที่เขาอยากได้ยิน 3. การจะเลือกเคารพใครสักคน อย่าเลือกเคารพเขาจากเพียงใบปริญญา แต่จงเลือกเคารพเขาจากกริยาที่ปฏิบัติกับผู้อื่น 4. ในชีวิตเราแม้จะมีผู้คนมากมายที่ผ่านเข้ามา แต่บางคนก็ไม่ได้ผ่านเข้ามาเพื่อให้เราจดจำแต่ผ่านเข้ามาเพื่อให้เราหลาบจำ 5. เราจะเห็นตัวตนใครสักคนจริง ๆ ก็ในวันที่เราและเขาไม่ได้มีผลประโยชน์ต่อกัน 6. แม้เวลาจะพูดกับคนไม่ได้ แต่ใช้พิสูจน์คำพูดของคนได้เสมอ 7. คนที่ซื่อสัตย์กับเราจริง ๆ จะทำให้เรารู้สึกเสมอว่า ความเชื่อใจไม่ใช่สิ่งที่ต้องพยายาม 8. สิ่งที่บอกถึงการเติบโตของคนไม่ใช่อายุที่มากขึ้น แต่คือสติและวุฒิภาวะที่เพิ่มขึ้น 9. ข้อดีคือสิ่งที่ดึงดูดคนสองคนเข้าหากัน แต่การยอมรับข้อเสียคือสิ่งที่จะทำให้คนสองคนไม่เดินจากกัน 10. บางครั้งคนที่เงียบๆก็ไม่ใช่คนโง่ บางคนเขาก็รู้ทุกอย่าง แต่เขาแค่รู้สึกว่า หากการพูดไปแล้วไม่มีอะไรดีขึ้น การอยู่เงียบๆย่อมเป็นคำตอบที่ดีกว่า การเสียเวลาที่จะพูดมันออกไป 11. การที่มีใครสักคนใจดีกับเรามากๆ นั่นแปลว่าเราควรรักษาเขาไว้ให้ดีๆ ไม่ใช่เอาเปรียบเขาให้ได้เยอะๆ และหากเราเป็นคนที่ใจดีกับผู้อื่น ก็จงเลือกคบคนที่เกรงใจในความใจดีของเรา ไม่ใช่ได้ใจในความใจดีของเรา 12. คนที่เก่งจริงจะไม่พยายามพูดให้คนอื่นเชื่อ แต่จะใช้การกระทำพิสูจน์ให้คนอื่นเห็น แล้วปล่อยให้ความสำเร็จพูดแทนทุกสิ่งที่เขาเป็น 13. เป็นไปไม่ได้ที่เราจะเป็นสุขในขณะที่คนข้างๆทุกข์ ตรงกันข้าม หากเพียงเราทำให้คนข้างๆสุข เราก็ย่อมสุขไปด้วย 14. การจะเป็นคนที่มีค่า ไม่ใช่การพยายามสร้างมูลค่ามากมายให้ตัวเอง แต่คือการเป็นคนที่มีคุณค่ากับผู้อื่น และทำให้ชีวิตผู้อื่นมีค่า